สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นวิดีโอรีวิวตัว power bank นะครับ ยี่ห้อ ELOOP นะครับ รุ่น E13 นะครับ ตัวนี้จะขนาด 13,000 มิลลิแอมนะครับ อันนี้เป็นตัวสีขาวนะครับ ในตัวนี้ผมสั่งซื้อมาจาก Lazada มันจะมีให้เลือก4สีด้วยกันก็คือสีขาว สีเทาเข้ม เทาอ่อน แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับ ผมสั่งซื้อมาตอนลดราคาเมื่อประมาณปีกว่าๆนะครับ ก็ใช้มานานแล้วพอสมควรนะครับ ก็13,000 มิลลิแอม299 บาทนะครับ ตอนนั้นเป็นราคาที่แบบเหมือนมี flash sale หรืออะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าราคาใช้ได้นะครับ จากการใช้งานก็ใช้มาปีกว่าๆก็ถือว่าทนทานนะครับ ไม่พบปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้มันในเว็บจะบอกว่าใน Lazada เขียนว่ารับประกัน 1 ปีนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ มันจะมีช่องชาร์จ 2 ช่องนะครับ ก็คือช่องหนึ่งมันจะเป็น 1 มิลลิแอมอีกอันเป็น 2.1 มิลลิแอมนะครับ โดยเวลาเราจะชาร์จเราก็เอาไอหัว USB เสียบเข้าด้านนี้นะครับ แล้วก็ไอหัวอีกด้านหนึ่งที่เป็น Type C หรือเป็นMicro USB ครับ ก็คือชาร์จเข้ากับมือถือนะครับ แต่เวลาที่เราจะ ชาร์จเข้าไปใน ตัว power bank นะครับ เราจะใช้หัวเนี่ยครับ micro USB นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับปุ๊บ แล้วก็จะมีหัวด้านหนึ่งเป็น USB อันนี้ถ้าเราไปเสียบกับ พวกโน้ตบุ๊กหรือคอมอาจจะชาร์จช้าอยู่นะครับ ให้เราหาหัวพวก fast charge นะครับพวกมือถือมาเสียบกับเข้ากับตัว USB ตัวนี้ครับ แล้วก็ชาร์จ มันก็จะใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับในการชาร์จให้เต็ม ก็แล้วแต่ว่าตอนนั้นเราเหลือแบตเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราใช้พวกหัวที่ไม่ใช่ fast charge นะมันจะนานมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ ตัว ELOOP นะครับ รุ่น E13 นะครับ 13,000 มิลลิแอมถ้าเป็นพวก มือถือตัวใหญ่นะครับ แบตก็ 4-5,000 ก็จะชาร์จได้ประมาณ 2 รอบนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นสีขาวขอบเงินนะครับจะเห็นว่ามันสวยสวยดีนะครับ ตัวนี้ อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าสวยอยู่นะครับ ก็สีขาวใช้ได้ครับ ตัวนี้สวยดี ผมก็ชอบนะครับ อันนี้คือผมมีการซื้อซองมาใส่นะครับ มันจะได้แบบ ผิวมันจะได้ไม่เป็นรอยเยอะนะครับ มันก็เลยใช้มาปีกว่า แต่ก็ยังดูใหม่อยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ครับมันจะเป็น ปุ่มกดนะครับ เวลาใช้เช็คแบตนะครับ นี่กดหนึ่งทีปุ๊บ มันจะมีไฟขึ้นมา มันจะเต็ม4จุดนะครับ แต่ว่าอันนี้มันขึ้นมา 3 จุดก็คือมีไฟเหลือประมาณ 3 ใน 4 นะครับ ก็สำหรับตัว ELOOP นี้นะครับ ก็ถือว่า สวยใช้ได้เลย แล้วก็ใช้ค่อนข้างทนทานนะครับ ใช้มานานพอสมควรแล้ว แล้วก็ ขนาดแบตก็ค่อนข้างโอเคนะครับ 13,000 มิลลิแอมก็สำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ Lazada ไว้ให้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ อันนี้มันเป็นร้านของ ELOOP ที่เป็นร้านทางการเลยนะครับ ก็ใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยครับ ไปแล้วนะครับ